ไข่เจียวพลอยจะบอกว่า เนื้อแน่นมาก สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยในช่อง PLOY TOGO วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กลับมาพบกันเหมือนเดิมสำหรับรีวิวอาหารอร่อยในเซเว่นนั่นเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูเมนูที่พลอยจะมารีวิววันนี้เลยดีกว่า เพื่อนๆก็จะได้เห็นหน้าตาเมนูที่พลอยจะมารีวิววันนี้แล้วพลอยคิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็ต้องเคยทานกันบ้างแล้ว เดี๋ยวพลอยให้ดูหน้ากล่องใกล้ๆอีกทีนะ หน้ากล่องของเขาจะเป็นแบบนี้เลย คือทำมาน่ากินมาก และหน้ากล่องเขาบอกว่าอิ่มคุ้มนะคะ อิ่มคุ้มเลย ชื่อของเขาก็คือข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนั่นเองพลอยเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องเป็นเหมือนพลอยเมนูแรกที่หัดทำเลยและทำเป็นเมนูแรกก็คือไข่เจียว จริงไหมทุกคนต้องทำไข่เจียวเป็นเมนูแรกอะทำกับข้าวเป็นอะและหลังจากนั้นแม่ก็ได้กินไข่เจียวฝีมือพลอยมาตลอดทุกวัน <laughs> เพราะว่าเป็นเมนูแรกที่ทำเป็นจริงๆ ก่อนที่พลอยจะไปชิมรสชาติด้านในนะคะ เดี๋ยวพลอยขอดูคุณค่าทางโภชนาการก่อน พลังงาน 400 กิโลแคลอรี่ น้ำตาลน้อยกว่า 1 กรัม ไขมัน 12 กรัม โซเดียม 410 มิลลิกรัม สำหรับอาหารที่เป็นกล่องสีขาว เขาจะใส่โซเดียมลงมาเยอะนิดนึง เพื่อให้คุณภาพของอาหารยังคงทนอยู่เหมือนเดิม ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากหลีกเลี่ยงการทานโซเดียมเยอะพลอยแนะนำให้ทานอาหารที่เป็นกล่องสีแดงหรือว่ากล่องสีดำเนาะ ตัวนั้นจะเก็บไว้ได้ 7 วัน แล้วก็โซเดียมจะน้อยหน่อยเนาะ โอเคค่ะ สำหรับที่พลอยโม้มาสักพักใหญ่ๆก็เริ่มหิวแล้ว เราไปงัดกล่องดูข้างในมันเลยดีกว่า หอมมาก เพิ่งเวฟแบบมาร้อนๆเลยนะ ไม่ใช่มารถเวฟนะ คือเอาไปอุ่นในไมโครเวฟ <laughs> สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือกลิ่นหอม กลิ่นแบบนี้พลอยคาดว่าน่าจะเป็นหอมแดงนะ ทุกคนคะ คือเยอะมาก เยอะมากจริงๆ แล้วเนื้อเครื่องปรุงต่างๆที่เขาบอกว่าเป็นทรงเครื่องคือแน่นมาก หมูนี่แบบใส่มาแบบเป็นก้อนๆเลยอะแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนี่แบบใส่มาจุใจมาก โอเคพลอยชิมเลยละกัน ชิมไข่เจียวก่อนดีกว่าว่ามันจะเหมือนไข่เจียวที่พลอยทำหรือเปล่า ไข่เจียวพลอยจะบอกว่า เนื้อแน่นมาก ส่วนองค์ประกอบต่างๆเนี่ยก็จะมีต้นหอม มีหัวหอม แล้วก็มีมะเขือเทศ สำหรับข้าวกล่องขาวเนี่ย มันจะเหนียวกว่า ข้าวกล่องแดง มาในส่วนของรสชาติไข่เจียวแล้วกัน มันจะออกไปทางเค็มอะ รสชาติไข่เจียวมันจะออกไปทางเค็มมากกว่า แต่ถามว่าโดยรวมๆแล้วก็ พอกินได้นะ รสชาติก็ไม่ได้แย่อะไรมาก พลอยจะมาสรุปรสชาติให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ รสชาตินี่จะยึดจากตัวพลอยเป็นหลัก มากันที่ไข่เจียวก่อน ไข่เจียวนี่จะออกไปทางเค็ม แต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้น แต่กับความรู้สึกของพลอยก็คือเค็มมาแหละ แล้วก็จะออกไปทางหวานนิดนึง ส่วนน้ำมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนผสมเครื่องปรุงที่ปนลงมาในไข่เจียวเนี่ยก็จะมีเนื้อไก่ เนื้อไก่ก็คือให้เยอะนะ แบบเป็นก้อนๆเลยอะ ส่วนตัวข้าวพลอยคิดว่าข้าวที่เป็นกล่องสีขาวเนี่ยจะเหนียว สำหรับคะแนนเต็ม 10 วันนี้พลอยให้ 7 คะแนนละกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองชิมแล้วว่าชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง อร่อยถูกปากไหม ประทับใจหรือเปล่า และอยากให้พลอยทำอะไร รีวิวอะไรเกี่ยวกับในเซเว่น ก็คอมเมนต์บอกกันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะ และอย่าลืมติดตามดูคลิปหน้าว่าพลอยจะเอาอะไรในเซเว่นมารีวิวอีก สำหรับวันนี้พลอยไปละค่ะ บ๊ายบาย